สวัสดีนะฮะ ตอนนี้ผมเลิกงานเนาะ ซื้อของแวะซื้อของให้คุณปุ้ย แต่ก็มาเจอเด็กๆ นี่เล่นน้ำคลองกัน ครับสวัสดีครับ
ว้าว
อ้าวรถดับเลย
พี่ไอลิง
วู สนุกไหม
สนุก
สนุกเลยเหรอ เล่นนานยังเนี่ยพี่
นานแล้ว
นานแล้วด้วย แล้ว คิดว่าจะเลิกตอนไหน
เลิกพรุ่งนี้ เลิกสัก กี่โมงแล้วตอนนี้
ฮะ
กี่โมงแล้วตอนนี้
5 โมงกว่าแล้วมั้ง
6 โมง
<laughs> ไม่กลัวปิงเหรอ
ไม่มีหรอก มีแต่ดิน
มีแต่ดินเหรอ
ใช่กินได้มีกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วย
ตอนน้ำตื้นๆมีกุ้ง กินได้
กินอะไรกัน
กินได้
กระถินบ่
กินมะเขือ
โอ้ ย เดี๋ยวนะ โอเค bye bye
บ๊ายบา
พอจะเข้าบ้านแล้ว
ย
อย่าไปเล่นไกลนะ
ครับ
วัน
What ไอ้อ้น
อย่าไปเล่นไกลนะ ห้ามไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นมันมีท่อนะ
โอเค
เออ
ดูดไปตามเข้าไป
ไปเล่นใกล้ๆสะพานบ้านเรานู่น ไป
โอ้
เดี๋ยวต้องขับรถเข้าบ้านก่อนครับ มาถึงแล้ว
เนี่ย
อะไร
ยังสอดใส่จักรยานอยู่นะ
ใส่ได้ไงก็ใช่อยู่
โอ
นี่สวัสดีค้รับ
นะครับ
จัดเลยนะพี่ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย เหน็ดเหนื่อย
เฮ้ยจะทำเลยนะพ่อใบมันเป็นประโยชน์อะ
โอเค เยี่ยม
ที่โรงเรียนสองช่อง
ดีมาก เดี๋ยว แกะน้ำมันหลังรถออกให้พ่อด้วย เดี๋ยวกรอบ เดี๋ยวไปดู
พ่อ
ฮะ
แล้วก็ ใบมันเป็นประโยชน์อะเหลืออีก3ช่องทำที่บ้าน
โอเค
โอ้มันไว้แน่นเกิน
ตัดเลยพี่ โอ้โหกองเกงกองเกง ทำอะไรกิน โอ้จะเอากระทะฟาดกันเลยเหรอ
อะไรเขาทำความสะอาด
นี่อะไรนี่
สวัสดีค่ะ
อะไรอ๋อเขาผัดดี ผัดดีลูกชิ้นครับ อ่ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีจ้ะ จะทำอะไรเหรอ
อืม
แม่เลิกงานแล้วมี แม่บ้านทำกับข้าวไว้ให้รับประทาน ถึงมันจะเป็นอาหารที่รสชาติ อาจจะไม่ได้ดีเลิศประเสริฐสู ประเสริฐสู แต่ก็ทำให้หายเหนื่อยได้ ขอบคุณนะ ฟ้า ที่ส่งเธอ
นั่นแหละ
ที่ส่งเธอมา เป็นคู่เวรคู่กรรมให้ฉัน
จ้า
ขอบคุณนะเธอ ที่ผัด พริก และทำให้ฉันจาม เธอจะทำเมนูอะไรนี้
ผัดผัก
ผัดผักเหรอ ผัดผักลูกชิ้น
ใช่
โอเค เรามาถึงแล้วก็ดูเลยครับ คุณปุ้ยเตรียม นี่ โอ้ เก่งมากเลย ทอบไข่แตกด้วย สุดยอดจังเลย เอ้โหย
โอ้ เราไม่แตก
เอาใส่ฟันดิ
พัน
ดู
ไม่แล้วล่ะ
เอาเร็ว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 จะไม่เข้าเครื่องแล้วนะ มัวแต่เล่น จริงจังสักเรื่องได้ไหมบ้านเราอะฮะ เอาให้มันมีสาระหน่อย เอาแล้วโคเลไข่กับพริกเข้ากันด้วยดิ
ใช่ ก็เราก็สิ
ทำไมเป็นแบบนั้นนะดีแล้วนะทำเถอะเรากินอย่างเดียวเราอย่าพูดเยอะ
ขอหวยนึงไหมก็ใส่ถุง
ไข่มันสุกแล้วนั่นน่ะ พอแล้วใส่เลยผักอ่ะเดี๋ยวมันก็ สุกพร้อมผักอีกทีนึงกะว่ามันโอเคแล้ว จัดไปเลย ว่าจะไม่พูดก็พูดอีกแล้ว อดไม่ได้จริงๆ
โอ้โห ยังเป็นก้อนอยู่
ใส่ไปเลยนั่นแหละก้อนใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆดีอร่อยดี โอ้โหนี่แหละ
อืม
โอ้โห เมนูผัดผักลูกชิ้น ช่วงนี้ ไม่มีเห็ดไม่มีหอยเนาะ
ใช่
ปกติก็กินเห็ดกินหอยสลับสับเปลี่ยนกันมั่งนะครับกินผักทอดหน่อย
อ่า
หอม
โอ้ my god อย่างเนี้ย
ดูทางโน้นจัดขนมก่อน อะไรพี่
ลูกค้าไปไม่เดินซื้อละทำ
ทางน้ำ
พออีกอันนึงแบนอีกอันนึงบวมจนจะระเบิดอยู่ละ
เอา เขาเรียกว่าอัดแน่นไปด้วยลม
ขนมชิ้นเล็กเดียว เดี๋ยว เสร็จแล้วฉันจะไปแนวปีนเขา ปั่นลุยป่า ลุยเขา ปีนต้นไม้โหนเหมือนทาซาน กระโดดข้ามต้นไม้เหมือนลิง เหาะเหินเดินอากาศเหมือนกับนก
เอางัวเข้าคอกยัง
เอาเข้าเรียบร้อย
โอเค
เสร็จ
นู่นยังเหลืออีกบานเลยพี่
เฮ้ยลืมเลย
เกือบได้ทิ้งขยะใช่ไหม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีกทีวันนี้บ้านเรามันมีหลายมุมมอง ให้รับชม ทางนี้ก็ยังทำอาหารกันอยู่เลย นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีกทีนึงนะฮะ นี่สามเสี่ยวนี่ก็ยังเล่นน้ำกันอยู่เลย พอได้แล้วพอได้แล้วพี่ พอแล้วครับ ไปอาบน้ำได้เลยนะเดี๋ยวไม่สบาย ตีลังกาหลังได้ปะ
ได้แต่น้ำมันต้องลึกๆ
อ๋อน้ำตื้นไปใช่ปะ เฮ้ยยาได้หัวแตกได้ หมอเสือแดงนี่จะเอาเลยนั่นน่ะ ไปพอแล้วขึ้นแล้ว
โอเค
อีก5 นาทีนะ
โอเค
โอเคนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลง สำหรับ เลิกงานมานะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกท่าน บรรยากาศก็ต่างคนต่างอยู่กันคนละที่คนละมุมเนาะ ผมก็ เดี๋ยวพาไปดูคุณปุ้ยว่าทำอาหารเสร็จหรือยัง นะ ก่อนอื่นต้องมาชิมก่อน ว่ารสชาติอาหารเป็นอย่างไร อร่อยไหม ไหนอร่อยไหม หอม วู้ฮู้ หอมจังเลย นี่ก็ผัดผักง่ายๆนะฮะที่จะมีลูกชิ้น มีผักกะหล่ำแล้วก็มีไข่
ซิมเบิ้ง
ไปเอาไปเท ไม่ใช่เททิ้งเทใส่ชาม อร่อยอร่อยผ่าน โอเค ประมาณนี้แหละทางนั้นคลิปนี้ก็มีหลากหลายหน่อยหลายมุมหลายจุด นะฮะ ทำกับข้าวเวลาเย็นเดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปถัดไปนะครับทุกท่านคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ของพี่โบก็กำลังขายของอยู่นะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีจ้า